แต่ศาลาหลังเก่าเฮาคือโรงเลี้ยงไก่เขานี่หรอกศาลาหลังนั้น ปี พ.ศ. 2541 บ่ เฮ็ดอีบ่ลุบปุ๊บปั๊บ บ่ออกถาม ศาลาสิเอาทรงใดล่ะว่าซั่น เอาทรงคือตูบไก่นี่ละว่าซั่น เขาก็เฮ็ดให้ทรงคือตูบไก่นี่ แต่กี้แม่ออกมาพามานานำก็หลาย ป่าซ้อน้ำใหม่ ประจวบกับยาปะฮ้องแหล้วเพิ่นพาบันคูเมืองมาเฮ็ดซอย ยาปะฮ้องพาลูกหลานมา ผู้อยู่นำหัวไร่ปลายนานี่ย่างลัดทุ่งกันมาล่ะจั่งหั้น ผู้เฒ่าเบิดไปบาดนี้ ผู้หนุ่มน้อยก็ห่างกันไปเรื่อยทีละบ่รู้จัก ไม้กอไผ่บ่มีหน่อ เบิดลำใหญ่มัน มันก็สูญพันธุ์ไปเรื่อย <laughs> พ่อใหญ่หวาแต่กี้ก็สิเข้าวัดก็ได้แต่ไปส่งแม่ออกเท่านั้นแหล้ว กราบพระก็กราบบ่เป็น หมอรุดนี่ก็สิประมาณ 3 ปี ประมาณนี้ล่ะ มานำพ่อใหญ่แม่ใหญ่แล่นเข้าในศาลา พระก็เตรียมสิถวายจังหันจั่งซี้ล่ะ เพิ่นก็ขลาดนำหลานเข้าไป ยืนเฮ็ดเจเล่อยู่ กราบ กราบ เพิ่นน่ะ เพิ่นบอกหลานเพิ่นกราบ ตัวก็นั่งอยู่จั่งซี้ละ นั่งสังเกตเบิ่งอยู่ กราบ กราบ เพิ่นน่ะ เพิ่นบอกหลานเพิ่นกราบ ก็เลยเว้าขึ้นว่า พ่อใหญ่ก็กราบให้หลานเบิ่งแหน่ติล่ะ มันจั่งสิกราบเป็น ว่าซั่น ลาวก็เลยนั่งลงพาหลานกราบบาด นี่คือจุดประกายแรกเริ่มของพ่อใหญ่หวาได้เข้ามารับใช้ หลังจากนั้นมาก็คุ้นกัน มาทีไรก็ได้เข้าศาลา ได้กราบพระ คุ้นกัน ต่อไปก็ได้รับใช้ที่เพิ่นมีรถแต่กี้ รถมันก็หาใช้ยากเด้วัดต่างๆ แต่ละบ้านแต่ละหม่องหารถใช้ยาก คือรถแดงคันนั้น โอ้ย บ้านคูเมือง ผู้ใดออกลูกสิบ่ได้เหมารถแดงไปโรงพยาบาล รถค้ำบ้านค้ำเมือง <laughs> บ้านคูเมือง รถแดงคันนั้นนะ ประวัติมันมานะ พอมารู้จักกับพระ อุปนิสัยไปกันได้ พระก็พึงปฏิบัติเข้าใจ ถึงเวลามีแนวผลักดันก็ถือว่าหลานน้อยๆ เป็นตัวเปิดประกายให้พ่อใหญ่ได้เข้าวัดคือกัน ถ้าหลานบ่แล่นเข้าไปในศาลา พ่อใหญ่ก็บ่ได้คิดว่าสิเข้าวัดหรอก อยากไปนำเอาหลานออกมา ย้านหลานไปกวนพระ ไปแซวในศาลา ความคิด มันก็บ่ทันมีไผ เขาบ่ทันได้เอาแม่ออกแม่ตนก็บ่ทันได้เข้าร่วมกันในศาลา ก็มีแต่พระนั่งอยู่สี่ห้ารูปอยู่เทิงอาสน์สงฆ์ ได้เวลามันก็ขึ้นนั่งรอ เด็กน้อยแล่นเข้าไป พ่อใหญ่ก็พรวดเข้าไปนำสักพัก กราบ กราบ เพิ่นน่ะ เพิ่นบอกหลานเพิ่นกราบ <laughs> เด็กน้อยมันก็บ่ฮู้จักเด้ กราบจักคืออิหยัง ยินแต่กราบ กราบเนี่ย เพิ่นก็บ่นั่งลงเลย เพิ่นก็ยืนเทะเลออยู่หั่นน่ะ หลวงพ่อก็เลยว่า ก็กราบให้หลานเบิ่งแหน่ติล่ะ ว่าซั่น ลาวก็นั่งลงโลด นั่งลงแล้วก็พาหลานกราบ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม ลาวว่า กราบแล้วก็พาหลานออกไป นี่คือจุดเริ่มต้นของพ่อใหญ่หวา สิได้มีอานิสงส์ในการอุปัฏฐากให้ความสะดวกพระเจ้าพระสงฆ์ หลังจากนั้นมาก็พาไปเทศน์หั้นเทศน์นี่ ไปอบรมนักเรียนแหน่ อบรมนักศึกษาในมหาลัยแหน่ แต่กี้ก็เขานิมนต์มาก็ไปเนาะ ไป ก็พาไป รถเขียวนั่นไป บ่ได้ขึ้นแต่ภาคเหนือ แต่ว่าอีสานเหนือนี่ก็ไปเบิด แถวเมืองเลย แถวทางภาคตะวันออกก็ฮอดจังหวัดตราดพู้นแหล้ว อีสร้อยบรรจุครูใหม่ๆ ไปอยู่จังหวัดตราด ไปเบิ่งก่อนนะว่ามันอยู่จั่งใด ลูกหลานมันอยู่แล้วไปอยู่ไกลแต่ว่า ไปกิจนิมนต์กับพ่อใหญ่หวานี่ล่ะ เฮ็ดให้รู้จักญาติโยมทางอำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี เพิ่นเป็นนักเรียนประจำนำกันกับพ่อใหญ่ผ่อง ก็เลยได้รู้จักกัน พ่อใหญ่หวาก็เลยไปแนะนำให้รู้จักกัน พวกซุมตระกูลของลุงผ่อง ลูกหลานเพิ่น ทั้งพุ้นก็เฒ่าเดี๋ยวนี้ก็ยังศรัทธาเคารพในการประพฤติปฏิบัติของพระเจ้าพระสงฆ์อยู่ตลอดนะ มีหยังก็ไปมาหาสู่ มีการเฮ็ดนั่นทำนี่ในวัด เขาก็ซอยมา บ่แต่เว้าไป ก็มันมีจุดเริ่มต้นของมันแต่ละหม่องนะ โอ้ย เราสิเคยขับรถขึ้นภูจักเทื่อบ่ พาลาว ญ้อลาวเอาขึ้นภูกระดึงพุ้นนะ โอ้ บ่แม่นภูเรือ ภูเรือ ขึ้น ดึกผู้ใหญ่ ดึกว่ะ เอา ไปเลยว่ะ ไป โอ้ย เจ้าขึ้นภูเรือได้นี่ ขับลงไปนี่คุยทับเขาโลดหมู่เจ้า <laughs> ผู้ใดขับรถขึ้นภูเรือได้ดอก <laughs> โชเฟอร์อีสานนี่ มันมาคาดไหม้เบรกไหม้อยู่นำภูนี่หลายแล้วเด้ ว่าซั่นดอก ลาวก็ขึ้นได้ฮอดภูเรือพุ้น โอ้ย คุยว่อๆ น่ะบาด บ่มีอาจารย์นภัย บ่มีหลวงพ่อนภัย บ่ได้เห็นไสหรอก ลาวว่า ย้อนมีหลวงพ่อนภัย มีอาจารย์นภัย จั่งได้เห็นหม่องหั้น เห็นหม่องนี่ เพิ่นว่า <laughs> นี่แหละเหตุก่อนอยากเอารถแดงมาไว้วัด ก็ย้อนม่วนนี่ล่ะ พอนั่งไปสัญญาจำในเก่าๆ เคยเว้า เคยคุยกันในรถในหยังก็เว้าไป ยามเพิ่น ยามกมลไปเทศน์ให้นักเรียนฟัง ให้นักศึกษาฟัง ขึ้นรถไปก็ฟังเพิ่นเว้าให้ฟังแหน่นา เด็กน้อยมันเป็นจั่งใด เป็นครูนั่น แล้วก็เว้าไปก็ เฮาก็เอาไปแปลงคำเว้าเพิ่น ให้มันเข้ากับธรรมะ พอได้เอาไปสอนเด็กน้อย พอได้เอาไปอบรมเด็กน้อยนะ พอได้ฮู้วัยเรียน ป.นั้น ป.นี้ มันมีความคิดจั่งใดเด็กน้อย มันวุ่นวาย หรือมันเป็นจั่งใดก็ซักไซ้ถามเพิ่น เฮาก็เอาขึ้นไปเทศน์ แต่ว่าเฮาก็แปลงใหม่ให้มันเข้ากับข้ออรรถข้อธรรม ให้มันเชื่อมโยง เพื่อบ่ให้เด็กน้อยเกิดความง่วงเหงาหาวนอนในการเว้าให้เด็กน้อยฟัง เด็กน้อยมันสมาธิสั้นเด้ สิไปตั้งจิตตั้งใจนั่งซึ่งลึงอยู่เป็นชั่วโมงฟังคือผู้ใหญ่ก็บ่ได้ สิไปพุทโธ ระลึกรู้อยู่หั้นบ่ได้แหละเด็กน้อย บ่ทันมีพื้นฐานด้านนี้ ก็ผสมประสานได้จั่งใด ยังว่ายามกลับมาเพิ่นห้วย หลวงพ่อนี่ก็เทศน์เด็กน้อยก็เทศน์ดีตัวละเนาะเพิ่นว่า เป็นย่องกันเด้ ห้วย ดี ดีกับความเว้าเจ้าตัว เว้าให้ฟังในรถมาหั่น แม่นบ่เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นอารมณ์ร้อน ขับรถนี่ว่าแต่รถเขาปิดปาด ปิดปาด ปัดหน้าบังแหน่ แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย เพิ่นว่า เพิ่นฮ้ายเขาในรถนั่นล่ะ เฮาก็นั่งอยู่นำกันสองคนในรถนั่น วันหาด่าแม่เขายังหันหน้ามาทางพระเลยล่ะ ว่าซั่นดอก มันหัวบาดนี่ <laughs> เราก็คอยเซาบาด อาการใจร้อน อาการว่าเขา เราก็เว้า เราก็เบาลง บ่ว่าคือเก่านะ เฮานั่งอยู่สองคนเนาะ บ่ว่าก็แม่มึง <laughs> มีแต่โชเฟอร์กับพระนั่งอยู่ <laughs> เฮาก็มั่วไป โอ้ เพิ่นว่ามอเตอร์ไซค์คันนั้นตัวนี่ว่า บัดยามด่าแม่เขาก็จะหันหน้ามาทางพระเลยแล้วว่า <laughs> หัวบาดนี้ โอ้ย ปีนั้นไอว่ามันสิตาย ว่าให้เซาเหล้า ไอจนสิตาย จักไอย้อนโรคอีหยังจนบ่ได้หลับได้นอน เพิ่นว่า เอารถแล่นนี่ล่ะมารับ เปิดกระจกแล่นไป ไออยู่พอปานนั้น เซาเหล้าบ่ล่ะ ตอนนั้นบ่ทันเซา เซาเหล้าติล่ะ ห่ามันเซาไอ โอ้ย เซาคักล่ะครับบาดนี้ เซา เซา เพิ่นว่า เซาแท้บาดนี้ รู้จักแล้วบาดนี้ เพิ่นว่า มันเซาไอไปเอาคือเก่า <laughs> เอ้ย บ่พอคาวนุ่งผ้าสโลง กำขวด คอขวดแต่เช้า ก็จนว่า อายุเพิ่นก็บ่แม่นสิ 80 90 แล้วบ่ 92 นะ เป็นผู้มีอายุยืนหลายเติบเด้ ผู้สิครองอายุได้ปานนี้ ในภพแห่งการเกิดเป็นมนุษย์เป็นคนนี่ มีอายุยืนอยู่ได้นี่ก็ ถือว่าเป็นคนเคยทำคุณงามความดีมาก่อน แต่ภพชาติปางก่อนผ่านมา แม้ว่าปัจจุบันบ่ได้ทำเพื่อความหลุดพ้น บ่ได้ทำเพื่อปลดวางทุกข์ แต่ว่าก็บ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใด สร้างครอบสร้างครัว พัฒนามา อีกจั่งหนึ่งก็เป็นพ่อพิมพ์เด้ เป็นผู้พายเรือ เป็นนายท้ายพายเรือ ขนถ่ายเด็กน้อยลูกหลานข้ามสู่ฝั่งสู่ความสำเร็จ เดินตามฝันได้ ถ้าในขณะที่ทำมีเจตนาตั้งมั่นเพื่ออยากให้เด็กน้อยฮู้มีวิชา มันก็มีอานิสงส์ของมันอยู่ในโตคือมันนะ พอ เกษียณออกมาก็มีโอกาสได้มารับใช้ครูบาอาจารย์ในความสะดวกเพิ่น แต่ก่อนรถลามันก็หายากเด้ ผู้สิเอารถมาให้พระขี่นี่ บ้านโนนจิกแต่กี้มาอยู่ใหม่ๆมีรถอยู่สองคันเท่านั้นตั๊ว คันที่สามนั่นมันรถโดยสารหกล้อของครูใจเนาะ คัน รถโดยสารหกล้อของครูใจ ก็ได้เพิ่นมาพาไปเทศน์หม่องหั้นหม่องนี่ รถอีเขียวน้อยเพิ่น โอ้ย บ่ธรรมดาแล้ว วัดป่าโนนจิก ขี่รถเก๋งโตโยต้า เขาเอิ้นโตโยต้าหยังบุ คัน ลืมชื่อมันละ สีใบตองอ่อน สีฟ้าหรือสีใบตองอ่อน สีฟ้าเลยเนาะ แต่กี้ก็บ่ทันเก่าเด้ โคโรล่า โคโรล่า โตโยต้าโคโรล่า ไป โอ้ย เขาก็ว่าบ้านโนนจิกคือท่าทางแท้ มีรถเก๋งขี่ <laughs> แม่ใหญ่เต้แหล้ว ไปประจำ แม่ใหญ่เต้ไปประจำ ถ้าไปก็สองคืน พ่อใหญ่ป๋องโทรนำโลด <laughs> สมัยแต่กี้ก็ได้เนาะ พ่อใหญ่ว่านั่งได้เบิดมื้อ ขับรถนั่น นั่งได้เบิดมื้อ ผู้ปอกบักขามหวานให้กินก็แม่ใหญ่เต้ แล้วก็ป้อนบักขามหวานทางหลังให้กินอยู่เรื่อย ไป เข้าป่าเข้าภูแถววังสะพุง แถวเอราวัณ แถวนั้น จังหวัดนี่ไปแต่กี้ ไปถ้ำผาดำ โอ้ย จักวัดอยู่ไสก็ม่วนไป บอกแต่หม่อง มันบ่มีดอก GPS คือคู่มื้อนี่ กางมันแผนที่อันนี้ละบาดนี้ ไป เฮาก็มีภูมิในการเบิ่งแผนที่แหน่จักหน่อยหนึ่ง สมัยไปทำงานอยู่เรือสินค้า เป็นนายท้าย กางแผนที่ออกมา รู้จักกางแรดรองแรดตั้งแหน่จักหน่อย คำนวณระยะทางกิโลได้ เพราะมีพื้นฐานด้านนี้ ก็บอกไป ค่ำมืด ตะเว็นก็ต่ำลงไปเรื่อย หม่องไปก็จักอยู่หม่องใด <laughs> อยู่ในป่า รีบรีบรีบไป นี่ก็ถือว่าได้ทำคุณงามความดีในพุทธศาสนา การไปเฮาแต่ละครั้งแต่ละคราว เฮาบ่ได้ไปบ่มีประโยชน์ ไปไสก็ไปแสดงธรรม ไปประกาศ กันต่อไปนิมนต์พระอาจารย์ณภัย กตปุญโญ วัดป่าโนนจิก อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ขึ้นแสดงธรรมครับผม พุ้นแหล้ว ย่างมาดขึ้นธรรมาสน์พุ้นแหล้วบาดนี้ จั่งว่าชื่อเสียงบ้านโนนจิกนี่มันกระจรกระจายไป เฮาก็เป็นผู้หนึ่งเป็นผู้เขาให้รู้จัก คนแถวนี่เขายังบ่รู้จักเด้บ้านโนนจิกอยู่ไสนี่ บ่ต้องเว้าไปไกล แถวอำเภอวารินนี่ ตอนเฮามาไปหาเทศน์หาแสดงธรรม แม่ออกถาม พ่อออกถาม อาจารย์อยู่ไสน้อ อยู่วัดป่าโนนจิก อยู่ไสน้อ วัดป่าโนนจิก อยู่บ้านโนนจิก จิกทางโง่ เพิ่นบอกเขาว่า จิกทางโง่ก็คือบ้านดอนจิกเนาะ ความหมายเขา บ่ นี่จิกตำบลคูเมืองนี่นะ เขาไปบ้านเขาหวัง โอ้ บ้านจิกโคกนั่นบ่ เขาว่าโลด <laughs> คนรู้นั่น ถ้าว่าบ้านจิกโคกเขาฮู้จักโลดบาด ถ้าว่าบ้านโนนจิกเขาบ่ฮู้จัก ความหมายก็คือบ้านโนนจิกมันอยู่โคก มันแห้งแล้ง มันอยู่โนน หม่องเฮาอยู่นี่ ถ้าวัดระดับความสูงกับตัวเมืองอุบลนี่ สูงระดับตึกชั้นที่ 3 พุ้นเด้ ความสูงของหม่องเฮาอยู่นี่ว่าซั่นซะ บางทีมันก็สิลาดชันเอียงลงไปหาแม่มูลเด้ล่ะ เป็นแบบนั้นนะ แต่กี้โครงการของรัฐฝ่ายบ้านเมืองก็บ่ทันเข้าถึงชุมชน เข้าถึงบ้านนอกปานใดเด้ ห้วยพับเฮานี่ก็ตกหน้าแล้งมานี่ก็แห้งขอดเด้อ เพราะน้ำมันไหลลงมูลเบิด หน้าฝนมาก็ท่วม ข้าวอันห้ามสิได้กินบ่ น้ำแจ่งท่วม ก็หลวงพ่อพระครูวิรุณนี่แหล้ว อดีตเจ้าคณะอำเภอวารินนี่ พาญาติโยมมาเฮ็ดทด บ้านเฮาเอิ้นทดน่ะนะ บ่ได้เอิ้นฝายดอก แต่เอิ้นทด พอมีมาเฮ็ดแล้วบาดนี้ น้ำมันขังอยู่ในพับบาด น้ำหน้าแล้งมันบ่บกหนี บ่ลงมูลเบิด ขุดบ่อนำนา นำหยังก็มีน้ำ ขุดบ่อนำไฮ่นำนาเลาะนั่นก็มีน้ำได้กินได้ใช้ แต่ก่อนพุ้นบ้านโนนจิกพากันข้ามท่งไปพู้น ไปตักน้ำสร้างแซงบ้านโนนคูพุ้น น้ำสร้างแซงนั่นก็อยู่ทิศเหนือของโรงเรียน หม่องดอนปู่ตา น้ำอยู่โรงเรียน อยู่ทิศใต้ของวัดป่าบ้านโนนคูนั่นละ ไปตักดูหลาย ไทบ้านเขาก็เฮ็ดฝาปิดใส่กุญแจไว้ <laughs> บาดนี้ เพิ่นก็จะเว้าสู่ฟัง น้ำใช้น้ำสอยก็พอหาได้ง่ายอยู่ น้ำกินนั่นที่มันยาก แม่ตึงได้เคยไปหาบเขาอยู่บ่เจ้า น้ำบ้านโนนคูหั่นแหม ได้ไปบ่ ฮะ บ้านโนนคูเนี่ย ยังบอกบักหมูน่ะ มันยังเอามาเว้าอยู่ ไปกินน้ำเฮือนพี่น้อง กินแล้วหันหลังออกมาบ่ทันหวิดประตูเฮือนก็ซ้ำ พี่น้องใส่กุญแจน้ำยังกินไปก่อนน่ะ มันว่ามันเครียดหลาย <laughs> หาตักน้ำมายากติล่ะเนาะ พุ้นไปตักอยู่บ้านโนนคูพุ้นเนาะ เรียกว่ามาอยู่บ้านโนนจิกนี่ ปีนั้นไผล่ะเป็นผู้ใหญ่บ้าน สร้างแซงนี่ก็ได้บริจาคซื้ออิฐแดงให้ไปก่อสร้างแซง แต่ก่อน คุมื้อมันเจริญขึ้นบาด มีทดหลายหม่อง มีฝายหลายหม่อง น้ำผับบ่อึดบ่อยากแล้วบาด หน้าแล้งเดือน 4 เดือน 5 ก็เต็มเปี่ยมอยู่นะ ความแห้งแล้งก็เบิดหายไป บ้านโนนจิกก็เป็นบ้านที่พัฒนาฟื้นฟูเจ้าของ เป็นบ้านมีเศรษฐกิจขึ้นมา แต่กี้เป็นบ้านที่มีเศรษฐกิจต่ำนะ ถ้าเว้าเรื่องเศรษฐกิจสู่ภาควัดในอำเภอวารินนี่เนาะ คงบ่มีสินค้าอิหยัง มีแต่ผู้เฒ่าตำสาดเตยออกขายเท่านั้น ว่านั่นซะ ลูกหลานก็บ่ทันได้ มันเป็นบ้านตั้งใหม่ ลูกหลานก็บ่ทันได้ว่าสิไปทำงานมีเงินมีทอง คู่มื้อนี้ เขาพัฒนาขึ้นเร็วเด้ 20 กว่าปีที่เฮามาอยู่นี่ สังเกตเบิ่ง คู่มื้อนี้ถ้าเป็นเฉลี่ยรถปิกอัพนี่ มีทุกหลังคาเฮือน คันละหลังเลยนะ บ้านนี้ก็เล็กๆ เล็กน้อยก็สามารถซื้อรถขี่กันได้ ทำการทำงาน เป็นเจ้าเป็นนายขึ้นก็หลายบาด ผู้ค้าขายร่ำรวย มีเงินมีทอง ดูแลพ่อแม่ก็มีขึ้น นำไฮ่นำนาบ่แห้งแล้งคือเก่าแล้ว บาดมีน้ำปลูกผักอยู่เบิดปีนะ เป็นบ้านที่มีเศรษฐกิจดี มีสินค้าส่งออกสู่สังคม สู่ตลาดสดได้ อย่างเช่นกับผักพาย ผักหอมเปรย์มื้อนี้ล่ะ ขายกันอยู่ว่าซั่นนะ รถแม่ค้าแล่นฟอกไฟนั่นแหละ เฮาไปสังเกตเบิ่งบ้านนอกคอกนาเฮานี่ ไปบ้านใดสิว่าแถวบ้านมีเศรษฐกิจดี เบิ่งร้านค้าเขานั่นนะ ร้านขายของชำจั่งซี้ ถ้าบ้านนั้นมีหลายร้านเนี่ยก็เบิ่งของในร้านเต็ม แสดงว่าบ้านนั้นมีการจับจ่ายใช้สอย เศรษฐกิจดีแล้วนะ คนมีเงินก็จั่งมีการจับจ่ายใช้สอย คือจั่งบ้านจิกนี่ร้านค้า โอ้ย ว่าแม่นเห็ดปวก ยามหน้าฝน <laughs> กีมกันอยู่ เขาก็ได้ขายของเขา นั่นที่ล่ะ เศรษฐกิจเขามันดีก็เป็นแบบนั้นนะ จั่งว่า เอาไปเว้าเบิ่ง พิจารณาเบิ่งหลายๆ อย่าง พัฒนาไปเรื่อย เอา เว้าให้ฟังส่ำนี้ละ